ใครมาเหรอคะ
คือพ่อแม่พี่มาหนูช่วยทำอะไรสักอย่างให้เหมือนท้องหน่อยได้ไหมอะ
อะ
อ๋อนี่ไง
พี่ทำอะไรของพี่เนี่ยโอ๊ย
เร็วหน่อยสิ
แล้วทำไมหนูต้องทำให้เหมือนคนท้องด้วยอะ
ก็พี่โกหกพ่อแม่พี่ว่าหนูท้องไงวันนี้หนูช่วยตามน้ำไปก่อนนะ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 
พี่ว่าไงนะ
ทำไมมันไม่บวมไม่เป่งสักทีวะเนี่ยจัดให้มันเหมือนมีเด็กหน่อยสิ
หนูไม่เข้าใจว่าทำไมหนูต้องทำแบบนั้น
คือเดี๋ยวค่อยถามได้ไหมช่วงนี้เนียนๆไปก่อนนะจัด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  จัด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 โอเคเหมือนละเหมือนละเดี๋ยวพี่เปิดประตูก่อนนะ มา
สะพาย
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับพ่อเดี๋ยวเชิญด้านในก่อนครับ
จ้ะ
ไปแม่
มาเร็วๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
พ่อกับแม่นี่มาเซอร์ไพรส์ซะใหญ่โตมโหฬารจังเลยนะครับ
โอ้แน่นอนอยู่แล้วลูก
เอาล่ะ
นี่แหละคือแม่ในอนาคตของหลานเรา
อืมนี่จ้ะแม่ซื้อเค้กมาฝากลูกด้วยนะ
ใช่เลย
ขอบคุณค่ะ
แล้วหลานแม่เป็นยังไงบ้าง
แม่ครับคือช่วงนี้ตาเขาอารมณ์แปรปรวนผมว่าอย่าเพิ่งจับเลยดีกว่านะครับ
จริงด้วยสิพ่อก็เกือบลืมไป
อ๋อ โทษทีแม่ดีใจมากไปหน่อยจ้า
เออเดี๋ยวผมถือลูกโป่งให้ดีกว่านะครับ
อ๋อดีเลย
ทำตัวตามสบายมันอยู่บ้านได้เลยนะ
พี่พอดเรามีเรื่องต้องคุยกัน
เดี๋ยวผมรีบกลับมานะครับ
คนสองคนนี้เขารักกันน่าดูเลยนะแม่ว่าไหม
อืมนั่นน่ะสิ ไปไปนั่งรอตรงนู้นดีกว่า
พี่พอดนี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย
เบาเสียงหน่อยสิ
แล้วพี่ทำบ้าอะไรพี่ไปโกหกพ่อกับแม่ทำไมว่าหนูท้องอะ
ก็พี่จำเป็นต้องใช้เงินไงแล้วพี่ก็ไม่รู้ว่าพ่อกับแม่จะมาวันนี้ช่วยโกหกต่ออีกวันหนึ่งหน่อยได้ไหมนะขอวันเดียวจริงๆพี่ขอร้องล่ะ เจ๊ เข้าแผนต่อ โอ้โห พ่อครับแม่ครับคือผมไม่รู้ว่าพ่อกับแม่จะมาไม่ได้ซื้อของเตรียมไว้เลยผมว่าเราก็นั่งกันมาหลังดีกว่านะครับ
ไม่ต้องห่วงอะบอสนี่พ่อเตรียมของไว้พร้อมหมดแล้ว
โอ้ พ่อนี่รอบคอบจังเลยนะครับ
เออบอสพ่อเขาซื้อเนี่ยนะของสดๆใหม่ๆทุกอย่างเลยนะแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนี่แม่ยังซื้อชุดให้หลานชายของแม่เลย
ว้าว
นี่พ่อสัญญาเลยนะเด็กคนนี้จะได้ของที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน อ่ะ และนี่ พอซื้อมาฝากหลาน
โอ้โห ขอบคุณจริงๆครับพ่อไอ้หลานชายน่าจะชอบเสือคีต้า
แล้วไม่ต้องห่วงนะพ่อจะออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้เอง
โอ้ขอบคุณครับ
เออว่าแต่ไอ้รถเข็นเด็กอ่ะที่แกบอกว่าจะซื้อเนี่ยคันละหมื่นนึงอ่ะอยู่ไหนล่ะ
อ๋อ รถเข็นคือคือมันขนส่งนานหน่อยอะพ่อของมันดีมันกำลังส่งมาน่าจะประมาณสองสามวันถึง
เออเอองั้นก็แล้วไป
รถเข็นเด็กราคาเป็นหมื่นเลยเหรอ
เออ ใช่ ก็คืออันที่จริงพ่อก็เห็นแล้วว่ามันมันก็ดูแพงไปนะ แต่พ่อเข้าใจอ่ะว่าไงอ่ะลูกก็ต้องดูสิ่งที่ดีที่สุดให้กับหลานของพ่ออยู่แล้ว
เออก็หนูจำไม่ได้เหรอรถเข็นหนูเป็นคนเลือกเองนะรถเข็นกันสีส้มอ่ะเนี่ยพอท้องแล้วก็ความจำไม่ค่อยจะดี
อ๋อ ใช่ค่ะ ใช่
ตอนแรกผมก็คิดว่ามันแพงเกินไปหรือเปล่าเป็นหมื่นเลยแต่ตักชอบไงผมก็เลยจัดให้เลย
หนูเป็นคนเลือกเองค่ะพ่อ
เอาหน้าไม่ต้องห่วงหรอกไอ้เงินทั้งหมดที่เสียไปเนี่ยพ่อไม่เสียดายเลยสักบาทหนึ่งนะถ้าซื้อให้กับหลานของพ่อเนี่ย
เออบอส ห้องหลานที่สร้างใหม่เสร็จหรือยัง
เออ
เราว่านะเราขึ้นไปดูดีกว่า
เออแล้ว
พ่อครับไหมครับเดี๋ยวก่อนครับคือห้องมันยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์นะครับมันยังมีเศษพลาสติกโอเศษลังเต็มเลยเดี๋ยวผมขอไปเคลียร์ก่อนดีกว่าพ่อกับแม่นั่งอยู่นี่ตามสบายเลยครับผ่อนคลายตามสบายนะครับ
ใช่ค่ะ ห้องนอนลูกตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้ว งั้นเดี๋ยวหนูขึ้นไปช่วยพี่บอสก่อนนะคะ
เอองั้นพ่อแม่ไปช่วย
ไม่ต้องค่ะพ่อ
โอ้โหเก็บอะไรก่อนวะเนี่ย
พี่บอส
โอ้ เบาเสียงหน่อยสิเข้ามาแล้วก็ปิดประตูแล้วปิดปิด
นี่พี่เป็นบ้าอะไรของพี่เนี่ย
คืองี้พ่อกับแม่พี่เข้าใจว่าพี่รีโนเวทห้องนี้ให้ลูกเมื่อสองเดือนก่อนนะโอเคเข้าใจแค่นี้พอเก็บ
แล้วพี่จะทำยังไงกับรูปวาดของหนูอะ
โอ้ย ค่อยวาดใหม่ก็ได้นะ แล้วถ้าพี่ไม่เก็บตอนนี้นะได้ล้มละลายกันหมดแน่
แต่หนูใช้เวลาวาดตั้งสามเดือนเลยนะ เดี๋ยวนะล้มละลาย เกิดอะไรขึ้นกับบริษัทของพี่
คืองี้ บริษัทพี่ขาดทุนสองเดือนแล้วแล้วมีเงินใช้ทุกวันนี้ก็เพราะเงินพ่อเงินแม่พี่นี่แหละโอเคเข้าใจยังช่วยกันก่อน
แล้วทำไมพี่ไม่บอกพวกท่านไปตรงๆอะ
พี่เคยบอกไปแล้วแต่ท่านก็ไม่ได้ให้อะไรมาเลยพี่ก็เลยต้องคิดแผนฉลาดแบบนี้ไงหนูเข้าใจยัง
แผนฉลาดของพี่ด้วยการท้องทิพย์เนี่ยนะ
ที่รักคือพี่ไม่ได้ต้องการให้หนูคิดแบบนั้นนะพี่ต้องการให้หนูช่วยพี่ก่อนตอนนี้เร็วยกอันนี้ช่วยหน่อยเร็ว เร็วมายกช่วยหน่อย แม่ครับพ่อครับคือเข้ามาก่อนก็ได้ครับ
นี่แม่ว่ามันมันแปลกๆนะไม่เหมือนห้องนอนหลานชายเราเลยอะ
เออทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ ฮะ นี่ดูมันไม่เป็นห้องนอนเลยนะตกลงเป็นห้องอะไรกันแน่
พ่อครับทุกวันนี้โลกเขาไปถึงไหนกันแล้วอ่ะพ่อให้งบมาแค่นั้นมันก็ได้ประมาณนี้แหละครับที่มันดูไม่เหมือนห้องอาจจะเพราะว่าแบบเฟอร์นิเจอร์ยังไม่มาส่งเฉยๆผมสั่งไปนานแล้ว นี่นี่นี่ผมออกแบบประมาณนี้เลยครับพ่อ
อืม ได้ ถ้าแกทำได้ตามนี้นะฉันจะเพิ่มเงินให้แกนะ เพื่อหลานชายคนเดียวของฉันฉันทำได้ทุกอย่าง
ขอบคุณมากครับพ่อ เยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะ ผมว่าเราไปกินเค้กข้างล่างกันดีกว่าไหมครับ
เออดีเหมือนกันพ่อกำลังอยากกินเนี่ย
เชิญครับ
ไปแม่กัน
ที่รัก กินน้ำส้มตัดเลี่ยนเค้กหน่อยนะ จริงๆวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ดีมากเลยนะครับที่พ่อกับแม่มาเซอร์ไพรส์ผม แล้วผมก็ดีใจที่สุดเลยที่ได้เกิดมาเป็นลูกพ่อแล้วก็ลูกแม่ด้วย ที่รักกินน้ำส้มหน่อยสิมันจะได้ดีขึ้นไง
ค่ะ
แต่มันก็ไม่ได้ดีไปทั้งหมดอะตาเขาแพ้ท้องทั้งวันเลยพ่อ
อืมอืม แต่แม่ดูแล้วไม่น่าจะแพ้ท้องเลยนะ
เดี๋ยวก็มีแม่
อ๋อเหรอ
นั่นน่ะสิ พ่อว่าแกคิดมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยหึ
อ๋อ ตาเขาบอกผมว่าเขามีอาการคลื่นไส้อาเจียนเหมือนเล่นรถไฟเหาะตลอดเวลาแล้วก็เหวี่ยงวีน ผมก็ไม่รู้ว่าอาการพวกนี้จะหายไปเมื่อไหร่นะพ่อ คนท้องก็ลำบากเหมือนกันนะครับ เนี่ย เห็นไหมแม่มาแล้ว สงสัยกินเค้กมากไปครับ
ขอโทษนะคะ คือหนูรู้สึกว่าหนูอยากจะอ้วกอะ
แม่แม่ขอโทษนะที่แม่ดูไม่ออกอ่ะ
ที่รักเดี๋ยวพี่ตามไปนะ
นี่บอสแม่ขอโทษนะยังไงเดี๋ยวแม่ขอตัวกลับก่อนแล้วกันลูก
เพราะว่า อาจจะเป็นเพราะเราเนี่ยมารบกวนลูกหรือเปล่าเนี่ยทำให้อาการแย่ลงขนาดเนี้ย
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับพ่อ
ถ้างั้นเนี่ยแกต้องดูแลแม่ของลูกแกในอนาคตให้ดีเข้าใจไหม
ครับผม
เอาล่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวพ่อขอกินเค้กนี้ให้หมดก่อนนะแล้วพ่อก็จะกลับละ
ได้ครับขอตัวนะครับ
อ๋อ
ที่รักเป็นไงบ้าง
ช่วยช่วยลูกกินหน่อย อืม
คุณหิวอะไรขนาดนั้นเล่า
เออ เออเดี๋ยวลูกกินเหลือช่วยหน่อยแกจะไม่เสียใจไงเออ
ตั๊ก เช็ดปากหน่อย พ่อแม่พี่ใกล้กลับแล้วนะวันนี้หนูทำได้ดีมาก
พี่บอส หนูไม่รู้ว่าหนูเป็นอะไรอ่ะ หนูรู้สึกไม่สบายตัวเลย
หนูอดทนหน่อยนะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นอ่ะนี่ ยาที่ทำให้อ้วกเนี่ยยี่สิบนาทีแรกมันจะอันตรายหน่อยหลังจากนั้นมันจะหายเองหมอบอกพี่มา
ยาทำให้อ้วกเหรอ
ใช่
แล้วพี่เอามาให้หนูกินทำไมอ่ะ
ก็จะให้พี่ทำไงอ่ะพี่ไม่รู้ว่าพี่จะใช้วิธีไหนไล่พ่อกับแม่ไปถ้าปล่อยเดินในบ้านนะเดี๋ยวก็ถามนั่นถามนี่เดี๋ยวความก็แตกกันพอดี
พี่บอสพี่นี่มัน พี่รู้ไหมอะว่าพี่ทำลายงานของหนูแล้วก็ชีวิตคู่ของเราด้วย
หยุดดราม่าสักทีได้ไหมตั๊ก เออ พี่หมายถึงให้เข้าใจพี่หน่อยอ่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือรักษาบริษัทพี่ไว้พี่ขอเงินพ่อแม่สองสามรอบอ่ะมันก็โอเคแล้วทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นของเราไงไม่ดีเหรอ
แล้วยังไงอะพี่จะเอาไงต่อล่ะแล้วพี่จะอธิบายกับพ่อแม่ว่าไงถ้าเขาถามถึงเด็กอะ
ก็ไม่เห็นจะยากเลยตอนนี้เราโกหกมาแล้วใช่ไหมแล้วก็บอกไปว่า หนูแท้งก็จบ
แท้งงั้นเหรอ พี่บอส หนูว่าหนูเหนื่อยกับการโกหกของพี่เต็มทีแล้วพี่ได้ยินไหมว่าหนูหมดความอดทนกับแผนโง่ๆของพี่แล้ว
ตากใจเย็นก่อนสิหายใจเข้าลึกๆแผนเราใกล้สำเร็จแล้วนะอดทนอีกนิดนึงนะช่วยพี่ตามน้ำอีกนิดนึงนะอย่าลืมนะตัวเองอยู่ในโหมดคนท้อง มาตามพี่มา มามา
ไปคุณ
อืม
พ่อครับแม่ครับ คือผมขอบคุณมากนะครับที่มาเซอร์ไพรส์ผมวันนี้แล้วก็ขอให้พ่อกับแม่บินกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ
แกพูดอะไรบอสนะบ้านอะไรของแกนี่แกคิดว่าฉันจะต้องบินมาเนี่ยเพื่อที่มากินเค้กแกแค่เนี้ยเหรอ หึ
จริงๆแล้วอะแม่กับพ่ออะเช่าบ้านอยู่ข้างๆนี่เอง
อืม
เราสองคนอะจะได้ช่วยกันเลี้ยงหลานกันยังไงล่ะ
เซอร์ไพรส์อีกรอบ
เซอร์ไพรส์เบิ้ลเลยนะพ่อนะ ที่รักดูสิพ่อเซอร์ไพรส์อีกแล้วอ่ะ ขอบคุณมากเลยนะพ่อผมชอบการเซอร์ไพรส์ของพ่อมากเลย
พี่บอสเราจะโกหกพ่อกับแม่แบบนี้ไม่ได้แล้วนะเราต้องบอกความจริง
ผมชอบนะครับที่พ่อทำแบบนี้ นี่ ตามน้ำไปก่อนนะตามแผนไปก่อนหุบปากแล้วก็เชื่อพี่ทุกแผนพี่จัดการเอง ขอบคุณอีกทีนะครับ
โอ๊ยโอ๊ย
ตั๊กเป็นอะไรอ่ะ
โอ๊ยปวดท้องอ่ะเหมือนจะคลอดเลยอ่ะโอ๊ย
อะไรอ่ะ
โอ๊ย
ตั๊กจะคลอดตรงนี้ไม่ได้นะ
หนูจะคลอดตรงนี้เลยจะคลอดแล้วเนี่ยเด็กมันจะออกมาแล้ว
เด็กมันออกไม่ได้ตั๊ก
โอ๊ยจะออกแล้วเด็กจะออกแล้ว
มันออกไม่ได้ตั๊กเนี่ย
อะ
ไม่
ไอ้ไอ้
ไม่ มันไม่จริงใช่ไหมมันไม่จริงใช่ไหมบอส
พ่อครับแม่ครับ คือผมขอโทษนะครับผมรู้ว่าสิ่งที่ผมทำมันผิดมาก ผมโทษจริงครับ
นี่ลูกโกหกแม่ว่ามีหลานเหรอ ลูกโกหกพ่อกับแม่มาโดยตลอดอย่างนั้นเหรอ ทำไมอ่ะทำไมต้องทำกันขนาดนี้ด้วย
ก็บริษัทผมจะเจ๊งไงแม่ผมเคยขอความช่วยเหลือกับพ่อกับแม่แล้วแล้วพ่อแม่ไม่เคยช่วยเหลือผมเลยอ่ะให้ผมทำยังไงผมก็เลยต้องสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาไงไอเด็กเนี่ยไอเด็กทรพีคนนี้ไงครับ
พวกเราเนี่ยก็แค่อยากให้แกเนี่ยก้าวข้ามปัญหาด้วยตรงแกเองบ้าง แต่ไม่ใช่ว่าแกเนี่ยมันกลายเป็นคนหลอกลวงที่น่ารังเกียจอย่างนี้ ต่อไปแกจะไม่ได้เงินจากฉันแม้แต่บาทเดียว
พอพ่อก็รู้บริษัทมันสำคัญกับผมแค่ไหนอ่ะผมขอโทษพ่อพ่อต้องช่วยผม
แกจำเอาไว้ให้ดีนะ เงินทุกบาททุกสตางค์แกต้องคืนฉันจากการที่แกหลอกฉันไอ้เรื่องทองที่นี้ด้วย จำไว้ไปแม่ครับ
พ่อครับแม่ครับคือผมขอโทษ ทำไมทำแบบนี้อ่ะพี่บอกให้ตามน้ำอีกนิดนึงอดทนอีกนิดนึงเพื่อช่วยพี่แต่ดูสิ่งที่หนูทำสิหนูทำมันพังหมดเลยพี่ทำทุกอย่างเพื่อเรานะเว้ยหนูไม่คนเห็นแก่ตัวเลยว่ะ
หนูผิดเหรอหนูผิดอะไรอ่ะพี่รู้ปะว่าตอนนี้หนูโคตรจะมีความสุขเลยที่ได้เห็นธาตุแท้ของพี่อ่ะว่าพี่ไม่แคร์หนูไม่แคร์พ่อแม่ตัวเองหรือใครก็ตามที่อยู่บนโลกใบนี้ เพราะพี่มันเป็นพวกที่เห็นแก่ตัวไงเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง เพราะงั้นน่ะออกไปจากบ้านหนูได้แล้ว
พูดว่าไงนะ
ออกไปสิ
ที่รักหนูจะให้พี่ไปไหนพี่ไม่เหลืออะไรแล้วพี่เหลือแค่หนูเนี่ย
พี่ก็เอานี่ไปสิ เผื่อบางทีคนอื่นเขาเห็นนะเขาอาจจะสงสารพี่ก็ได้นะผู้ชายท้องอ่ะ <laughs> ออกไปได้แล้ว
โถ่เอ้ย